อย่าเพิ่งเด้งอย่าเพิ่งเด้งเดี๋ยวก็นี่ เดี๋ยวหอมให้กำลังใจเมียทีก่อนนะ
<laughs> นี่เพื่อน
เออเห็นไหมให้กำลังใจเมียรักหน่อย
<laughs> นี่ ครับ นี่นะครับ หลวงพี่อำพลจะนวดใช้เวลานวดไม่ถึง10 นาทีนะครับ หายเมื่อยเลยนะครับ
ไอ้ตอนนี้ใครที่จะมาทันนะมาที่ วันเกิดวันแอร์ อาจารย์แอร์จอมขมังเวทว่าเก่งที่สุดในประเทศไทย
ครับ
ตอนนี้ได้นั่งอยู่นี่แล้ว
นี่ ใจเย็นๆครับไม่เป็นไรครับไม่เจ็บไม่ปวด
ไอ้
ไม่จะเจ็บอะไรจักรจี
ครับ จักรจี
เออ
คนเอาหน่อยปล่อยเสียงเลยครับนี่
นวดเส้นหนึ่ง
คือว่าเมียผมนะ เมียพ่อปู่นะไม่เคยเดินผู้ชายจับมาก่อนใช่ไหม
ครับ
ผัดภูมิจะจิกกระเดียม
มันไม่เจ็บหรอกมันไม่เจ็บจักรจี
เข้าใจ มันไม่เจ็บแต่มันจะกระจีอะ
เดี๋ยวจะหายเป็นปิดทิ้งเลยนะครับไม่ถึง10 นาทีนะครับ
ที่พ่อปู่หลงเขาเพราะอะไรไหมเวลาเขากอดเขาดิ้นอย่างนี้แหละ เวลาเขากอดจูบพ่อปู่อะ
พอปูออกคลิปอย่างนี้พูดเล่นเดี๋ยวคนเขาเข้าใจผิดนะ อย่าซีเรียสนะครับพรรคพวกเขาทักทายกัน
ให้สนุกสนุกจ้ะ
ยังครับ
ไอ้น้ำได้ยังน้ำได้ยังน้ำชา
รถจอดไกล นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าใครจะไปนวดนะครับต้องไปวัดต้นสะตือนะครับ แต่ถ้ามีงานหลายๆคนเนี่ยนิมนต์หลวงพี่มาหลวงพี่จะมานวดให้นะครับ
เป็นไงครับ นอนคว่ำตอนนี้นอนคว่ำได้ครับ
คนเปลี่ยนโทรไหมยัง
ตอนนอนคว่ำมันจะไม่รู้สึกปวดแต่หมายถึงว่าแบบนี้เราจะเขี่ยเส้นได้ไวขึ้น
ใช่
เหมือนกับเราใช้มือขยุมบางทีไปเจออาจารย์ที่เขาเขี่ยแบบนี้ เขาจะมีอาการที่เขี่ยออกแต่เราใช้เครื่องนี้สะท้อนเข้าไปแทนมันจะทำให้รู้สึกเบามากขึ้น ถ้าเรารู้สึกว่ามันเปิดเครื่องเริ่ม
ฮัลโหล อยู่ในบ้านครับ อยู่ในบ้าน
ถ้าที่มันเป็นหัวเนี่ยเราไว้ติดเอาไว้พวกกระดูกทับเส้นแล้วปวดหลังปวดเอวนะครับ
มาเนี่ยเหรอ ก็มาดิ เข้ามาเลย
เราก็จะเขี่ยออกไป
อยู่ไหนอ่ะ
อันนี้หมายแรกเลย
แรกเลย
อันนี้พราหมณ์พวกพราหมณ์เวลาสวดมนต์เนี่ยเขาต้องเทตักช้อนหนึ่งเทลงมาเทข้างบนหมด ใช่มันก็เหมือนพราหมณ์จริงๆเขาจะแบบเป็นเทพราหมณ์
เรา
เสร็จก็จะมีชา ใช่ อันนี้เป็นผมเป็นพราหมณ์อินเดียนะ
จะดีกว่านวดแผนโบราณนะครับเพราะว่า
ที่แบบมี นั่ง ของแบบ
อันนี้นวดไม่ใช่นวดเพื่อความบันเทิงนะครับ
พราหมณ์เหมือนสมัยพวก การพวกเนี้ย
นวดแผนโบราณส่วนใหญ่เรา
ใช่พวกนั้นคือเป็นพราหมณ์ภารตะ
นวดเพื่อความบันเทิงครับ
ถือไว้นะ
แล้วก็ทำเราเริ่มต้นจากการทำคนที่อยู่บ้านเราก่อน คือแบบจะคนละแบบกับที่เขาแบบเป่าบวงสรวงทั่วไปไม่ได้มันแบบวนเข้าไปวนเข้าไป แต่ก็ทาเวลา
เนนมองหน้ามานี่หน่อยเนน
จะมีการดึง
หลวงพ่อก็ที่เขาใส่ทุกวัน
คอด้วย
ครับเนนแอร์มองทางนี้หน่อยครับ
พี่รักเลยอาการที่สุด
นี่นะครับ
081
081
251
251
154
54
ครับผม
54
ครับนี่ก็อยู่ในตอนนี้ที่อำเภอนะครับ ก็มานวดให้เนนแอร์ควงทองหอมเวทพิทักษ์อยู่นะครับ เป็นการนวดเพื่อที่จะ บรรเทาอาการเจ็บปวดเมื่อยนะครับ น่าจะไม่เกิน10 นาทีก็จบคอร์สแล้วนะครับ นี่ครับ
คือจะมาก็ไปลองดูว่า เอาวันนะคะ มาอีกรอบ
ค่าใช้จ่ายในการนวดแล้วแต่จะสะดวกเลยนะครับ แต่ถ้าท่านขับรถไปไม่ถูกเนี่ยก็ทำกระบะไม่อยู่นะครับ วัดต้นสะตือนะครับ อำเภอ
บางปะหัน
บางปะหันครับวัดต้นสะตือนะครับ
ครับอำเภอบางปะหัน ลองลุกขึ้นดูครับว่า คล่องไหมหรือยังขัดตรงไหนอีกครับ
ไม่ดึงคอดึงขา
เดี๋ยวใจเย็นยังไม่จบยังไม่ถึง
ขอให้ลองให้เดินดูก่อนครับ
เนี่ยมันดีเลยมันโล่งเลย
ใหญ่อันนี้
ดีอ่ะ ดีอ่ะ
ดีไหม
มันจะขัดตัวมันจะเหมือนกับเราเขี่ยเส้นเนี่ยครับเรามือขัดอะไรขยับแต่ตรงนี้เราลงไปถึงเข้าไปลึกกว่า ถ้าเป็นกระดูกทับเส้นหรือปวดหลังปวดเอ็นก็แทงออกได้เลย
ผมนี่ปวดต้นคอเยอะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ
บอกเขาเพียงบอกเขาก่อน
ได้ครับเดี๋ยวเราขยับเราจะใช้ตัวดึง
เอาหมวกไว้งี้สูงๆหมวกไว้สูงหมวกเอามา
ออย ขยับนิดนึงนิดนึงโอเคครับ
นี่ครับ อันนี้ผมถือว่าอันนี้ทำให้เราสบายสบายหัวสบายคอ หลังจากเล่นเฟซ
อันนี้เป็น
แชทหาผู้หญิงนะครับ
เออ
นี่เนนแอร์นอนเลยครับ
นอนไงท้อง
นอนหงายเลยครับ
ได้ครับ
จะดูหวาดเสียวนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ
ดีเย็นตึงขา
ดึงคอเดี๋ยวที่ขั้นตอนการดึงคอนะครับ
โล่งเลยว่ะโล่งเลย
ยายขอหลุดนะ
คอล่างหรือคอบน
ขอบนนี่สิ
นี่นะครับ ปล่อยตัวตามสบายนะครับ อันนี้ผมดึงมาหลายเที่ยวแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ใครดูคลิปนี้แล้วไม่ต้องกังวลนะครับ หลวงพี่ไม่ดึงไม่ดึงดึงแค่ปึ๊กเดียวแค่ครับผม
อุ้ยอุ้ยหัวรุดมาโอ้ไม่ใช่เว้ย
โอเค
แทงนะครับ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เงี้ยนะ
นี่นะครับ
โอ้ดังเลยนะ
นี่นะครับ
ครับ
เคยนวดใครแล้วขอขัดเคล็ดที่
10 นาที
ยังครับ
ไม่เคยใช่ไหม
นวดมาเป็นพันแล้ว ปู่เนี่ยจะเป็นรายแรก
อืม โอ้ยพูดน่ากลัวเลย
ปูเอาตัวดึงก็ได้ครับ
นะ
มีแม่แรงดึง
ไม่ต้อง ไม่ใช่อายุ70กว่าทำแรงไม่ได้นะตายนะ
ครับครับ
บอกก่อนในแอร์เพิ่ง62
นี่ครับ
ครับใช่ครับ
นะ
ครับ
นี่นะครับในวันเกิดวันนี้นะครับ
อันนี้
มานวดให้
เป็นปัจจุบันเป็นสังฆราชของผม
สาธุสาธุ
มันทาเท้านี่แต่เท้าที่
ท่านกลับเมื่อวาน
ปัจจัยที่ถวายพระนะ
ทาง
ครับได้ครับ
ครับตามสบายเลยนะครับ
ครับนอนหงายครับ
คุณคิดค่ารถไปวัดแล้วกันเท่าไหร่
ครับ
นะครับ
แต่นี่
200
ค่ารถไปวัดค่ารถไปวัด 2,000 ไม่อยู่
200
<laughs> นั่งรถไฟไปได้ครับวันนี้
โทษนะครับ
ครับ
หน้าตาย
ใช่
เรา
นี่นวดคนดังมาหลายคนแล้วนะครับผมแนะนำไปนี้ต้องขับรถไปเองนะครับ
ทุกคนก็แซวหาว่าอันเนี้ย
อาจารย์ธนิตศรีกินดีไปเองเลย
หน้าผมอ่ะ หน้าผมเหมือน รูปปั้นอะไร
คุยได้นะครับ
เปล่าหน้าเหมือนกัน อันนี้สมันตภัทรโพธิสัตว์เป็นพระโพธิสัตว์แห่งความสำเร็จธรรมอาญา โอ้คนที่ว่าเป็นเจ้าแม่กวนอิมไม่ใช่นะเจ้าแม่ไม่ใช่เจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมก็อวโลกิเตศวรก็คนละองค์นะ อวโลกิเตศวรจะนั่งอย่างเงี้ย
ทำพิธีอะไรไปเทศ
ได้ครับ
ไม่ว่าแล้วกันนะ บอสให้บอส ถ่ายรูปมา
บอสถ่ายรูปใครถ่ายรูปพ่อดิ เอาน้ำชาใส่ย่ามไว้ก่อนเอามาตั้งนี่ก่อนนะให้โตถือก่อน
หลวงพี่จะมีเตียงนวดมาให้ดูเหมาะสมหน่อยนะครับไม่ต้องนอนพื้นนะครับ
สอง
รูปนั้นก็ส่งขนาดนี้
เออเอาไปแล้ว ครับครับสายตาฝ้าฟาง
ก็ตอนนั้นเมื่อประมาณ
โอเค
เกือบ2 ปีนะมีผู้หญิงคนนึงเขา
ครับ นี่นะครับเวลาเดินไม่ถึง
เสร็จแล้วใช่ไหม
ไปทำแท้งอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
4 รอบ 4 รอบ
10 ประมาณ 9 นาทีนะครับ
เสร็จแล้ว
ก็เขาก็ให้เพื่อนรุ่นพี่
ครับนอนคว่ำครับเข้าฝ่าเท้า
ครับ
คนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ผมสมา
ฝ่าเท้าหน่อย
อาจจะนวด
มาที่วัดถ้ำมังนะเชียงใหม่
ต่อไปจะเป็นการนวดหน้าด้วยฝ่าเท้าอุ้ย
คราวที่ส่งงานรุ่นพี่สามคนว่ารุ่นพี่ผมตอนนั้น
นวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
เดี๋ยวเราจะนวด
เขาส่งได้แค่คนเดียว
ฝ่าเท้าไม่ใช่
นวดฝ่าเท้า
ไม่ได้เขาก็เลยมาโยนงานมาให้เราวันนั้นอะเหลือ3
ตกใจเลย
คนผมส่งไปที่เดียวเลยไปเกิดเลย
อืม ได้อย่างนี้ได้
เนี่ยไปเปิด
หมอจับให้หน่อย
รูป
โอเค
ดูแล้วหลวงพ่อเห็นไหมคนดูเยอะกว่าผม
ติดใจเลยนะครับ10 นาทีสั่งให้นวดด้วย
ได้ครับ แกทำที่แกนี่แหละ เนี่ยเคยทำแท้งมาสี่รอบ
เออ
แล้วที่ทำแท้งมาเนี่ยไม่มีชื่อไม่มีชื่อลูกสักคนเลย แค่ตั้งชื่อลูกแล้วเมียเห็นก็เป็นชื่อแอร์ แล้วไม่มีการ
เหมือนว่า
นี่ต้อง
คือผมทำเราทำก่อนแต่ทำทีทำทีผ่านมา อันนี้ประจานละ
เออ แม่คน
อันนี้ทำแบบอินเดีย
เดียว
นี่จะไปอินเดียงวดหน้าเอาเข้าไปด้วยเลย
นะ
ได้ครับ
ไปเขาเก่ง
อันนี้
ร้อย
เก่งกว่า
แม่บ้านนะ เรียกแม่บ้านมาเลยให้ตาย เออรู้จักเอาเรียกแม่บ้านมาเลยไม่ต้องไป
นี่นะครับ10 นาที11 นาทีนะครับ
โล่งเลย
จบคอร์สนะครับ
โล่งเลยครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ
โล่งเลย
โล่งเลย ฝ่าเท้าหายเลย โอ้ดีจังว่ะ
ต้องทำท่านไหนก่อน
นอนลอยนอนเลยต่อไป
ขายเก็บสร้อยทองไว้ให้ดีนะ
ต้องไว้สูงหน่อย
ผมไม่ได้มาใส่หรอก
ตามศรัทธานะครับคุณเนนแอร์ ตามศรัทธาเลยครับ
เช้าพี่รัน
สักล้าน2 ล้าน
ครับ
เฮ้ยแต่นี่ได้ล้านแน่นอน ได้ล้านแน่นอนถ้านวดปู่ใหญ่
ก็มี พ่อปูใหญ่เป็นไหนจะเงินล้านที่จะมีเป็นล้านที่ตลอด
จะไปไหนจะมีเป็นล้านตลอด
เดี๋ยวพ่อหัวล้านไง
เข้าใจว่า
คือเป็นการเขียน
ว่าฟังแล้วชื่นใจ
ถ้าเราได้ผ่อนคลายอย่างน้อยเดือนละครั้ง
ล้านตลอด
ทำให้สุขภาพเราดีครับ
สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาดูปู่ใหญ่นะครับโดยปู่ใหญ่นวดนะครับโดย หลวงพี่อำพลนะครับวัดต้นสตือ จังหวัดอยุธยานะครับ
วัดสตือ
คือเมื่อก่อนเนี่ย
ต้นสตือ
วัดสตือไม่ใช่เหรอ
ผมฝังเข็มแล้ว
พี่จะเถียง
เมื่อ
ก็เขาเขียนว่าวัดสตือ
วัดสตือก็มีวัดต้นสตือก็มี
ครับ
อ๋อ
เริ่มต้นมาจากการที่
ต้นสตือเนี่ย
ว่าเมื่อก่อนผมธุดงค์นะครับไป12 ปันนาแล้วไปเจอการฝังเข็ม แล้วก็ฝังเข็มมาเรื่อยๆแต่นี่พระผู้ใหญ่เขาไม่ให้ฝัง
แสดงว่าเดินธุดงค์บ่อยในแอร์ไม่ต้องถวายตังค์เพราะพระธุดงค์นี่จะไม่ใช้เงิน
ไหน
ต้องถวายมาต้องถวายไม่ต้องห่วง
ไม่
มาต้องถวายไม่ ฟรีผมว่าทำให้ของฟรีของฟรีไม่มีในโลก
ตอน
นี่นะครับ
ผมมาบวช
จะใช้เวลานวดไม่ถึง10 นาทีนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปรับแขกก่อน
ครับผม
ตาบวชอยู่
ท้องเสียท้อง มันจะทำให้ระบบลำไส้ดี ถ้าเราไปเข้าไปไตก็จะอยู่บ้านนะครับ
อันนี้
ใช่ไหมไปไตนะครับ อันนี้ปวด
กลับกันพี่
บ้านหนูอะ บ้าน แล้ว
อย่างถ้าเกจิที่คุ้นเคยผมก็จะเป็นหลวงพ่อเพียร เกิดมากินเจอแล้วเอาหัวโคกไป ก่อนท่านจะมรณภาพที่2 ปีก็เจอกัน
ไม่ต้องใช้เวลาถึง 2ชั่วโมงนะครับ
ตอนหลังเขาก็แบบไม่มีเวลาไปแล้วก็ได้ข่าวท่านมรณภาพ
ไม่ต้องใช้คอร์ส3ชั่วโมงนะครับ
ตอนนั้นไปเจอท่านที่พัทยา
คอร์ส10 นาทีเท่านั้นนะครับ
ไปทัศนศึกษานักเรียนแล้วท่านมา
มีอะไรดีๆหลายอย่างไตรเทพ
เราก็ไปทักท่านไม่ตรงกันว่ามาทำบุญที่
เขาบอกเราว่ามีอะไรดีๆหลายๆอย่างครับไตรเทพเราเที่ยวมาบอกนะครับนะฮะ
ก็เป็นเพื่อนกันก็
มีของดี
ครับ
อาจารย์หมู
ทั้งนั้นแหละครับนะฮะไม่ใช่ของปลอมครับ
ครับ
ก็คุ้นเคยกัน แต่อาจารย์หมูนี่คือส่วนตัวอาจารย์หมูไม่มีปัญหา
เอ้สบายสบายลูกนะไม่ต้องกลัว
แต่พวกรุ่นน้องลูกศิษย์อ่ะ อะไรเนี่ยน้องชายชื่อมิ้มอ่ะคนนั้นกวน ปัจจุบันก็แยกตัวไป
ปู
ทำกับข้าว
พ่อปูใหญ่ครับอธิบายไปด้วยครับรู้สึกยังไง
ดีไม่เคยนวดอย่างนี้มาก่อนในชีวิต
ครับ
มีครั้งนี้ที่นวดมา
ผมเห็นแต่อันนี้ ผมศึกษาจากในอินเทอร์เน็ตด้วยแล้วเรียนไปออนไลน์อะทำออนไลน์ครับ สอนว่าท่านสอน
แรงฝ่ามือ แรงฝ่ามือมือได้ดังบางส่วนอันนี้มันสั้น
ท่านพระอาจารย์
เหมือน
ทุกอนู
ปูเหมือนกินกาแฟสดถ้านวดมือเหมือนกินโอเลี้ยง
ใช่ใช่นี่มันพอนวดเนี่ยมันสั่นทุกอนูในร่างกายไง
เรียนกับ ท่านชื่ออาจารย์พระอาจารย์ดรหนึ่ง
เดี๋ยวเจอพรีเซนเตอร์เลยเป็นนายกนวดนายเพื่อนนายก
เขาเป็นลูกศิษย์สัญญาเป็นชาวไทยอ่ะ ที่เขาไปเรียนมาจากอินเดียแล้วเขาแบบสามารถอธิบายเรื่องอะไรพวกนี้ได้อย่างคล่องแคล่วรู้เรื่องการเรียนบางคนเราก็อยากเรียนแต่ว่าเขาสามารถสื่อสารกับรู้เรื่อง
เดี๋ยวครบสูตรนะครับเดี๋ยวเราจะนวดหน้าด้วยฝ่าเท้าเอ้ยนวดฝ่าเท้าหน้าฝ่าเท้า
แล้วเราก็แบบ ก็เลยเลือกที่จะไม่ไปที่อื่นเพราะหลายคนก็แบบรู้ในภาษาสื่อสารรู้เรื่อง
ไอ้ พ่อผู้ใหญ่อยากให้คนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะ ลงมานวดอ่ะเพราะมันสุกจุดไง
พอหลวงพ่อรู้ใช่ไหมว่าเรียนพระไตรปิฎกอ่ะแล้วหลวงพ่อไป
ครบจุดเหรอ
กระดือนี่หมายความว่า
เจอกันต่างชาติอ่ะ ก็ศึกษา
เส้นศูนย์รวมของ
แล้วหลวงพ่อรู้หลวงพ่อปวดหัว
ทั้งร่างกายหมดเลย
นี่
ไอ้คนจีนก็เรียกตรงเนี้ยแต่ศูนย์กระดือเนี่ย
เคยคุยกัน
กระดือจะมี4 จุด
เขาเล่าให้ฟังว่าเคยไปบวชที่วัดหนึ่งแล้วก็มีพระฝรั่ง
นี่มันเข้าถึงหมดเลย
แล้วพระไม่สามารถพูดไทยได้อะพระก็แบบพากันปวดหัวเลยที่จะฉันอะไรก็อะไร อะไรอะอีส อะไรนะไฟพระก็แบบอะไรของมึงวะเนี่ยอะไรมึงพูดอะไรของมึง
นี่นะครับเดี๋ยวจะนิมนต์ไปนวดที่สำนักเรือนระฆัง
หลวงปู่สดอะท่านมี ลูกศิษย์ท่านที่เป็นฝรั่งอะ
เพชรบุรีครับ
หลวงพ่อนี่ท่านที่มาบวชฝรั่งมาบวชกับท่าน
ใช่ครับ ไปนวดเขา
วัดปากน้ำอะ
เขา 300 ยอดนะครับ
แล้ว มาบวชใหม่ๆแล้วพูดไทยไม่ได้ เดี๋ยวพวกพระ
ก็เดี๋ยวโทรเดี๋ยวผ่านไปโทรหา ปูอย่าหลับเด้อ
ผู้หญิงคนนี้หลวงพ่อก็รู้อยู่เจ้ากรรมนายเวร คนไทยครับ เขาไปทำอาชีพเป็นพริตตี้มาก่อน แล้วเขาก็แบบ ไปทำแท้งอ่ะ
ข้ามลูกตะคำเลยนะเดี๋ยวแตกอีก
ทำแท้งเลยอะไรอย่างเงี้ยขนาดไปทำบุญกฐิน ก็ ไม่มีชื่อลูกอ่ะ ลูกเขาก็ไม่รู้เรื่องว่าตัวเองชื่ออะไร สุดท้ายไปหลวงพ่อ ตั้งชื่อลูกเองได้ วันนั้นน่ะ แต่ผมอ่ะ ใส่พลังนะหลวงพ่อนะ เราใช้
กินไม่เป็นไรกิน
ใช่ใช่ แล้วพอติดไปแล้วติดเชยแล้วเด็กมันหนีอะไรเราต้อง
ถ้าไม่กิน
มี
จับไปแบบ อะไรมาได้อะไรอย่างเงี้ย เรือมาแล้วพอดีเราก็บอกเลยว่าเขาไปเสียแล้วเป็นแสน แล้วปรากฏว่าลูกเขาไม่ก็ยังอยู่กับเขาอยู่ สุดท้ายผมก็เลยบอกเขาเลยบอกว่า เดินผมเบิกเอาของเขาอะที่2,000ค่าข้าวของอะประมาณ1,700อะผมเหลือ300 ก็เหลือที่
เนี่ย
ไปทำให้เขาอะที่บ้านวันนั้นคือจบเลย แต่ทุกวันนี้พอเขามีชีวิตที่ดีขึ้นอะเขาก็รู้
ใช้สิทธิ์
เขาเขียน
ก็ดี
นอนคว่ำครับ
คือเราไม่ได้ปรารถนาอะไรเขา
นี่
อ้าวนนท์เพิ่งมาแล้ว
มาเนี่ย รายงานตัว เอาตัวนวดก่อน
ลพบุรี เหรอ หลวงพ่อรู้จักพระอาจารย์เกรียงชัยวัดเทพสังฆารามครับ
เราก็นวดที่วัด
ที่เป็นศิษย์ของเป็น
ข้ามไป
รู้สึกคนสวย ครับ พระอาจารย์เกรียงชัยชัยทีโป
นวดแบบนี้เชื่อกันไม่ชอบ
เนี่ย
มันไม่ชอบมันชอบนวด
อะไรนะ
นวดนวดนวด
อันนี้สาย
พวกฝ่ามือฝ่ามือ
ว่า
โดนกัด
เขาเคยอยู่ไม่แน่ใจที่ไหนสารมาเมื่อก่อนวัดอยู่ตรงวัด
เอาไป
ปัจจุบันแกมาเป็นเจ้าวาด
โอเค
แกสายสวดเลยสวดบูชาอะไรทำนองนั้น แกทำยุคนี้ แกก็รู้สึก คนนี้ก็คือรู้จักผมตั้งแต่ผมเด็ก รู้จักมา
เส้น
เจอหน้าแกก็แย่ตามภาษา ก็เดี๋ยวนี้ พระแก่ จำได้
ผ่านไป6 นาทีเองนะครับโอ้ ผ่านไป6 นาทีเองนะ ไม่ใช่2 ชั่วโมงนะครับ
เราไม่ ตรงจุดมีจุดข้อห้ามอะไรเราไม่รู้ว่าความเด็ก เรามาตีเรา จำได้ทั้งหมดเลย ว่าผม ว่า เราจะ เนี่ย ภาษา
กลุ่มผู้ป่วยที่ไหนนะครับรวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็ ให้หลวงพี่ไปหาดีกว่าครับ ประหยัดตังค์มากกว่า แต่ถ้าต่างคนต่างมา4,000ก็โดนไป10,000 บาทแล้วค่าน้ำมัน ก็ให้หลวงพี่ไปหา และเติมน้ำมันรถให้หลวงพี่แล้วก็จะนวดเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะตัดให้เลยนะครับ
ก็สายเนี้ยรู้สึกว่าชอบกินโม
อาจารย์
เขาเห็นพิธีมา
ได้ได้
เขาชอบไหว้
เดี๋ยวเขาตอนนี้เขากำลังสวดอยู่นะ
บอกว่าน้ำมนต์ล้างขี้ฝุ่น
ใช่ใช่
ไม่สามารถล้างอะไรได้
ถ้าไปวัด
ใจเราก็สบายใจนะ
ใช่
มันก็เป็นเครื่องมือช่วยให้ใจเราสบายชำระขี้ฝุ่นในจิตใจของเรา
ใช่ใช่
แต่แกจะบอกว่าน้ำอะ
ใช่
แค่ขี้ฝุ่นทั่วไป
เดี๋ยวเราจะดึงคอนะครับ นี่หลังที่จะใช้คอมานานนะครับ โอ้ไม่เคยดึง
เดี๋ยวมีลบบุรีนะ
โทน
นี่นะครับ
แล้วลูกเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ
แล้วอยู่เขตดุสิต
ใครอยู่เขตดุสิตอ่ะ
บางโตเขตดุสิต มาจากบ้านเกิดตั้งแต่อยู่
มาอยู่กรุงเทพนะแต่ตอนนี้ทำธุรกิจอะไรอยู่
เป็นแม่ค้า
เป็นแม่ค้าก็ดีแล้ว
คลิปนี้เราจะมา
แม่ค้าได้ทุกวัน
ดูวิธีคืนคอเพื่อให้ แก้ปวดแก้เมื่อย
ได้ทุกวัน
แก้ที่เรา
เป็นแม่ค้าดีแล้ว
เล่น Facebook นานๆนะครับ
จำว่าเสเปิดใหม่ๆทำได้3 เดือนออก
ปวดเลยเจ็บเจ็บ
ขายของ
เจ็บมาก
มีปัญหากับสามีอ่ะ
ไม่เป็นปัญหาสามีก็อยู่คนใด
สวงองค์ใหญ่เลยเนี่ย
นะ
ปทุมธานีนะ สวงองค์เบลอ
ให้ทำหมู
อยู่แถวไหน
อยู่บางกะดีปทุมธานี
อ๋อใช่ใช่ใช่
ตรงปทุมนี่
ใช่ใช่ใช่
เจ้าว่ารู้จักก็ได้ยินเด็กนะที่ไทยอ่ะ เนี่ย
เบอร์ของโยมมันจำไม่ได้
จำไม่ได้
ใช่ ของเราอาจารย์อ่ะใช้ดีแท็กหรือเปล่า ใช้ดีแท็กหรือเปล่า เดี๋ยวหนูคุยกับเดี๋ยวส่งเบอร์ให้ใครกัน
เดี๋ยวเอาเบอร์
ใช่เดี๋ยว
อันนี้ไม่ได้ทำไป
แม่เด็กจะสองคนใช่ไหมแม่แฝดเอาเบอร์099 099 416 3593
ใช่ไหม
3593
ขอบใจมาก
ปูเป็นไงบ้างพูดหน่อยดิ
ก็ดี
เดี๋ยวปูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถวายดีๆที่ถวายเงินได้ไหม
โอ้ลืมไปเป็นพระ เต็มชุด
หลวงพี่มาทางนี้เลยครับนี่
เอาถวายครับ ก็กำลังกศรัทธานะที่มาตรวจนี่มันได้ทุกอณูในร่างกาย
เดี๋ยวก่อน เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริง แล้วก็มาหานะพระคุณท่าน
ครับ
หลวงพี่อำพล
ชื่ ออำพล
ครับ
วัดต้นสตือนะครับ
วัดต้นสตือพ่อปู่ก็
อำเภอบางปางปะหัน
ใช่ในฐานะเป็นนายกสมาคมเมตตาในสิ่งที่ดูแลฤาษีทั่วประเทศไทย
ครับ
วันนี้ได้มานวดกับพระคุณท่าน
ครับ
ถือว่าเป็นมงคลนะถือว่าเป็นเรื่องดียามดีนะก็สาธุด้วยนะพ่อ
ครับผมหลวงพี่ให้พรก่อน นี่เด้
พรจากพรคืนนี้ขอนอนบ้านพ่อใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยนี่พระนะอาจารย์ <laughs> โอเค
อ๋อพ่อครับ
นี่
สาธุสาธุ ขอให้กรรมดีนี้ข้าวของเงินทองนี้จงสำลิดผลแก่ตัวคุณโยมและครอบครัวนี้ที่ตั้งจิตตั้งใจทำมาขอบุญบารมีเทพยดาทั้งหลาย
อ๋อมาตั้งอายุ 16
ใช่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระภูมิทั้งหลายจงมาหนุนมานำแก่ตัวคุณโยมและครอบครัวนี้ที่ตั้งจิตตั้งใจทำมาขอบุญบารมีจงหนุนนำแก่โยมและครอบครัวนี้เถิด
เก่ง โอ้โห สุดยอด ลงไปวัดจันทาวาสเพชร
สัพพีติโยวิวันชันตุสัพพะโลโค
วัดจันทร์เพชรบุรีใช่ไหม
วัดจันทาวาสเพชร
วินาศตุมาเตภวันวันตารายโยสุขีทีคาโกภวา
หนูไปวัดของอีศรีสุโธ
โอ้ไปทุกหินแล้ว
อภิวาทันนาสีนิจังวุธาปจายโนจัต
นั่นแหละ
ไปบวชแล้วนะ
ตาโลธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังพลังขอให้กรรมดีนี้จงหนุนนำ
บวชในศรีสุโธ
อ๋อศรีสุพลไม่อยู่แล้วนี่ใช่ไหม
แก่ตัวคุณโยมและครอบครัวขอให้สมาคมนี้จงหนุนนำแก่โยมและครอบครัวเถิด
ไม่อยู่อยู่เพชรบุรีไง
เออ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ขอให้
หลวงปู่ปู่ใหญ่พูดได้หน่อยว่าเป็นไงบ้างหลังจากนวดแล้ว
ลองไป วัด
วัดอะไรนะคะ
การนวดในครั้งนี้
จันทาวาส
วัดจันทาวาสเพชรบุรี
เป็นเครื่องนวดในเครื่องมันสั่นมันจะได้ทุกอณูในร่างกายไม่ว่าเส้นเอ็น 84,000 เส้นในร่างกายหรือเรียกคนจีนเรียกซุน ซุนนี่มี4 จุดอยู่ใต้กระดือแล้วก็ซุนจะมีตรงติ่งหู
เบอร์อะไร
ครับ
แล้วลูกหัวใจที่จะกดตรงนี้
0 4
เราถือว่าดีและคนปากเบี้ยวปากบิดปากงอตรงนี้มันเขาเรียกกระสุนเราไม่ต้องใช้มือใช้เครื่อง
5 3 4
มันก็ช่วยได้หรือสุนใต้นี้
7 2 ไปขาดตัว
พ่อปูนี่อยู่ในประเทศจีนเขาจะรู้เขาจะสุนยังไงการสุนการอะไรนี่แล้วก็ไอ้ระบบตัวเนี้ยมันจะดีกับสมอง
ขาดตัวมั้ย 0 4 1 5 3 4 7 2
แล้วก็ดีระบบสายตาตัวสายตานี่มันจะโล่งและสว่างขึ้นแล้วหูที่เคยอื้ออยู่อะไรอยู่ผ่านนวดกระแทกเข้ากับตรงนี้พับรู้สึกว่าหูก็ดีขึ้นดีขึ้นไขสมองดีขึ้น
ฮะ 9 ตัวใช่ไหม ชื่อ ฮะ
นี่
นะเอาสาธุสาธุสาธุ
ล็อก
นะ
จ้ะ
ปู
แต่เลย
โอเคนะ
อ่า
นี่ปูได้ผ่าน
โดน
ใครจะนวดไหม
บ้านนี้
นวดเลยพี่
บ้านนี้
ได้
เจอบ้านเอง
เอาว่า
โดนปตอไปเลย
มึง
ขอ3 นาที
มึงไม่ต้องไปนวดหรอกมึงเชื่อกูเดี๋ยวกูเหยียบให้มึงอะ
ใครจะนวดไหม
เดี๋ยวไป
เอาได้ครับปวดแค่ปวด
เฮ้ยใครจะนวดไหมนวดดิ
โทรมาไหม
ก็ลอง อยากไปรำมากเลย